ผมโดนอีกแล้วทุกคนครับผมเล่นเซต thermal กับน้องๆคือใส่ทั้งหมด 4 คนนะครับผม มีผมมีคุณลานมีเฟดดี้ มีน้องคิวทุกคนใส่ thermal ครบทุกคนเลยครับ ก็หวังว่าครับไหนๆก็ craft มาแล้ว ก็เลยเล่นครับ แต่อันเนี้ยครับผมเล่นประมาณตาที่ 4 แหละ ตา 1 2 3 ไม่มีอะไรทุกคน thermal อยู่ครบออกปกติออกอะไรหลายๆล้านทุกคน แต่พอมาตาเนี่ยครับ มันมีเหตุการณ์ที่ผมว่าไม่คาดฝันทุกคน มาเราไปดูว่าเหตุการณ์เป็นยังไงทุกคน โดนอยู่
หลังกำแพงหลังกำแพง
ตายตายตาย
ตาย
คุณลานยิงนะคุณลานยิงนะ และในจังหวะนี้พวกผมก็ได้เก็บตี้มาจากทางฝั่งหมู่บ้านวิลล่าทุกคน ผมว่าน่าจะมาเป็นตี้แหละ แต่คนเนี้ยน่าจะหลงทางมาทุกคนก็เลยพวกผมเก็บไปครับทุกคน แต่ผมเดาว่าน่าจะมีคนที่เหลือนะ เพราะอันเนี้ยผมยิงเข้าหัว ไม่รู้ว่ามันมากันกี่คนครับก็เลยมันไม่ได้ชุบเนาะไม่มียาชุบด้วยเคยต้องเดาว่าเฮ้ยสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีเพื่อนทุกคน และก็มีจริงทุกคนมาดูเหตุการณ์นี้ว่าทำให้พวกผมว่าฉงนครับ ขนาดใส่ thermal 4 คนยังแพ้เธอคนเดียวเลยครับ
ไปหลัง
บอด
เฮ้ยทนายอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น อยู่ตรงที่ mark อยู่ตรงที่
เอาหลังก่อนไหมพี่
mark
เอาหลังก่อนดีกว่า
พี่เอาไอ้ตัวนี้
นี่หนึ่งรันซ้ายซ้าย
อุ้ยเข้าหัว โอ้ผมตายอยู่ข้างล่างเนินเลย ซ้ายมือครับตรงหน้าพี่เบิร์ดอ่ะ
ที่ไปที่ป่าจะระเบิด
น่ะเจอแล้ว เฮ้ย
47เอง ชื่อจีน
หัวแล้ว ไม่เข้าหัวเลย
เล็งก่อนเลย
โอ้โห มาเรียกร้อง
เจอโปรอีกแล้ว
มาเรียกร้องพี่รันเลยเข้ารอเลย แล้วก็หันไปมองพี่เบิร์ด แล้วพอผมวิ่งมาใกล้มาค่อยหันมา
อืม
หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่า
และสุดท้ายเขาก็โดนตรวจสอบทุกคน อันนี้ผมรายงานไปและทางทีม dev ครับ เขาได้ตรวจสอบชื่อเนี่ยที่ผม report ไปเมื่อวันก่อนทุกคนบอกว่าจะตรวจสอบภายใน 3 วันนะ ถ้ายังไงถ้าเขามีโปรแกรมโปรจริงก็เขาก็จะแบนต่อเนื่องไปทุกคน ยังไงก็ขอให้โดนแบนนะครับผม แล้วขอให้ผมได้ของคืนครับผม ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ